Yeah. Came at 17.
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับช่อง Daddy Pla อีกแล้วนะครับ วันนี้ Daddy Pla มีอุปกรณ์ในการล้างแผงหม้อน้ำรถยนต์นะครับ มาลองใช้ให้ดูกันนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นสแตนเลส ความยาวประมาณ 62 เซนนะครับ มีข้อต่อแบบสวมเร็วนะครับ แล้วก็มีรู ที่เวลาต่อกับเครื่องฉีดน้ำเนี่ย มันก็จะออกมาแล้วก็ใช้ในการล้าง แผง รังผึ้งหม้อน้ำ ได้นะครับ ซึ่งจะดีไม่ดียังไง เดี๋ยวเรา ไปชมการใช้กันเลยดีกว่านะครับ คือเวลาต่อนะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้เนาะ ซึ่งเขามีขายกันเป็น 1/4 2 หุ่นนะครับ ซึ่งหัว ต่อเร็วของตัว หัวฉีดมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็พอดีเลย โชคดีไป เข้าได้พอดีแน่นหนานะครับ เดี๋ยวลองไปใช้กันครับ ครับเพื่อนๆเวลาล้างนะครับ เนื่องจากตัวหัวฉีดนี่มันแบนนะ มันก็แบนพอที่จะสามารถแทรกตัวลงไประหว่างตัว แผง หม้อน้ำกับแผงของแอร์นะครับ มันสามารถสอดลงไปได้ พอดีเลยแหละ นะครับ แล้วเวลาล้างเนี่ยเราก็ ชัก ขยับขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะครับ ช้าๆค่อยๆขยับไปทีละนิดทีละหน่อยนะฮะ ก็อาจจะมีบ้างที่มันอาจจะติดตัวน็อตยึด บ้างนะครับ เราก็อาศัย เอียงซ้ายเอียงขวาแบบนี้นะฮะ ซึ่งน้ำที่เห็นเนี่ยมันอาจจะพุ่งออกมา ดูเหมือนจะช้านะครับ แต่ เนื่องจากมันแรงอ่ะ มันสามารถทะลุ จากข้างในออกมาข้างนอกได้เนี่ย มันก็ช่วย ที่จะผลักสิ่งสกปรกเนี่ยออกไป ให้หลุดออกจากรู ตะแกรงเนี่ยได้นะครับ ซึ่งผมว่าถ้าจะให้มีประสิทธิภาพ มากกว่านี้อีก ก็คงต้องใช้น้ำยาล้าง หม้อน้ำนะครับ ที่เวลาพ่นไปแล้วมันเกิดฟองอะ ผมว่าก็น่าจะ ช่วยได้อีกเยอะเลยแหละนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำยาตัวนั้นเนี่ย การ ใช้หัวฉีดแบบนี้ก็ดีครับ ก็ดีเลย และถ้าจะดีมากถ้ามันต่อกับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ถ้าเป็นน้ำก๊อกบ้านเนี่ย เบากว่านี้ก็ อาจจะ ไม่ทะลุออกมานั่นเองนะครับ นี่ครับอาจจะไม่ต้องล้างบ่อยนะนานๆล้างทีถ้ามีอุปกรณ์นี้ไว้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ครับเพื่อนๆก็จบไปแล้วครับกับการรีวิว หัวฉีดน้ำล้างหม้อน้ำรถยนต์นะครับ ก็ ถามว่าใช้ดีไหมก็ดีประมาณหนึ่งนะฮะก็ถือว่า ทำให้เราได้ล้างหม้อน้ำเนี่ยรถยนต์เนี่ยได้ดีขึ้นนั่นเองเพราะปกติแล้วเราจะฉีดจาก ด้านหน้าเนี่ยเข้าไปในรถใช่ไหมซึ่ง พวกสิ่งสกปรกเนี่ยมันก็อาจจะฝังแน่นเข้าไปอีกถ้าเพื่อนๆฉีดจากด้านนั้นเนาะถ้าจะให้สะดวกก็ฉีดจากเฉียงๆด้านบนลงมานะครับแต่ตัวเนี้ยมันฉีดจากด้านในออกด้านนอกมันก็ทำให้สิ่งสกปรกเนี่ยมันหลุดออกมาได้ดีกว่านั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ อยู่ที่เพื่อนๆเนาะว่ามันจำเป็นไหมนะครับก็มารีวิวให้ดูนะเผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับและถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจ Daddy Pla กันเหมือนเคยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah. Came at 17.